สวัสดีครับที่ไหนโอ้ยกิจกรรมนะครับ เอ่อโอ้ยโอ้ยแม่งเกียร์หมงเกียร์หมานะครับ เราจะโอ้ยเราก็จะรอกิจกรรมเริ่มครับอุปสรรคอีกรอบหนึ่งโอเคโอเคโอเคกวนตีนชาวบ้านครับสนุกดีอะเออเออเออล็อกอ่าพอแล้วมันยาวอ่อนอยู่กันในมุมบนนะฮะเนี่ยดูแบบสกง skin แปลกๆเยอะเลยฮะไม่รู้ไปโดดอะไรแต่ผมผมรับประกันนะผมทำเองฮะ skin นี้โอ้โหโอ้โหเป็นไงหล่อหล่อเบยนะฮะพอพอครับอันนี้นะครับผมก็มันอยู่ดีเขาก็มีคน edit world เอาหินมาคุมปุ๊บผมเลยแอบโดดขึ้นมาเลยนะฮะแหม่เกรียนดีไปเลือกห้องกันฮะเราจะไปห้องไหนครับผมขอเปิดที่ห้อง B ก่อนแล้วกันพึบครับแล้วก็อยู่ในห้อง B โอ้โหเนี่ยคุกกี้คุกกี้แกคุกกี้ต้องเก็บต้องเก็บโอเคครับตอนนี้เราก็ให้ห้อง A เข้าไปก่อนแล้วเราก็ต้องรอคิวเรานะฮะโอ้เฮ้ยเอาคุกกี้ก่อน
นี่คือปลายทางของเราครับ ไอ้นี่แม่ง โอเค คนนี้โอเค
โอเคได้มาสี่อันก็พอละเนี่ยเขาก็กำลังแย่คุกกี้อย่างสนุกสนานเลยนะฮะสองมุมหืมอ่าพี่แท็กพี่แท็กพี่แท็กก็เอาภาพไปฮะตอนนี้ตอนนี้พี่แท็กไม่ได้ภาพคือท่านเนี่ยไมค์ผมแปลกๆผมใช้โน้ตบุ๊กนะฮะก็ไม่ต้องอะไรมากมายครับนี่เป็นพวกห้อง C เขานะครับมีคนผมยาวเสื้อสายลุงมีคนเสื้อฟ้าแต่งตัวแบบคล้ายๆผมมีอะไรนะไอ้เสื้อแดงชุดเทพจงเทพเจ้าแล้วไม่รู้นะฮะเอาพี่แท็กก็พูดไปอ่าแล้วก็ไอไอดีธรรมดาอีกหน่อยเป็นเยอะนะฮะเอ้ยนี่คนใส่ทรงใส่สูทกางเกงขาวกางเกงขาวสำรวจอะไรห้องเขาวะเนี่ยโอ้นี่อันนี้ดำๆนะห้องตัวเองอะอันนี้เสื้อ
โอเคนะครับ โอเคนะครับ อ้าว
creeper ส้มนะฮะห้องกูก็เสื้อ creeper ส้มอันนี้เสื้อซึนะซึนะซอมบงซอมบี้กัปตันอเมริกาโอ้เนี่ยหัวหัวแก้วมาส่อง skin ก็ทำเพื่ออะไรเนี่ยโอเคโอเค
ห้อง A เดี้ยงกันหมดนะครับ
ห้อง B แล้วเรียบร้อย
เนื่องจากห้อง A เดี้ยงกันหมดนะครับ มีหลายคนนะครับที่เออมาแรงกันมากนะฮะ
ครับโอเคนะฮะห้อง B ก็เตรียมตัวกันเลยไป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 ขึ้นไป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 โอ้โหนะครับคนก็ยัวเยี้ยยัวเยี้ยไปโอ้โหว่าถ้าผมจะตามผมตายโดนคนบังทางเลยแหละเฮ้ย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 เราจะตามนี้ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยโอ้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 มืดมัวไม่อ่านว่าอะไรบีแวร์ไม่ไม่ต้องบีแวร์แล้วผมเนี่ยเจ้าพ่อปลากัวโอ้โหลุยเลย กูจะเอาแพลตฟอร์มไหนอะ จะเอา รถมาจากไหน เฮ้ยเอารถจากไหนอะ เอารถจากไหน เอารถกันจากไหนวะ
ซ่อมซ่อมเอง
อ๋อ
โอ้โหมีคนซิ่งมาแล้วครับฟาบนะครับ คนแรกนะครับวิ่งไปแล้วครับโอ้โหวิ่งแบบ
ครับอันนี้ฮะ
ไม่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 เอื้ออำนวยคนข้างหลังนะครับซึ่งคนข้างหลังเขาก็จะลำบากนิดนึงอืดอืดโอเคยังทันนะบางคนก็วิ่งมาปุ๊บ
คนน้อยเดี๋ยวฮะ อันนี้เราจะรอดหรือเปล่าพี่ คงพี่แท็กก็กำลัง
ที เอ็น ที ล่วงพอดีอันนั้นดวงสวยนะครับ
ข้ามไปปึ๊บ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 เรามา
เราอยู่ที่ด่าน ที เอ็น ที ดาวกระจายเอ้ยดาเออไดมอนด์ดาวกระจายนะครับ
เราไม่รู้ครับว่าตรงนี้เราจะมีชีวิตรอดกลับไปไม่รอด
ไดมอนด์ดาวกระจาย
กำ
โอ้โห
ลุมบีลุมบีลุมบีอ้าวปิดอีก
นี่อันนี้รถมาแต่รถเปล่า มาแล้ว
กำ
ฟึบ รถเปล่า รถเปล่าคนหายไปไหนอะ
โอ้ มาผิดทางอ่ะ
คนอยู่นี่ อู้
ไม่ผ่านแล้ว
ที เอ็น ที ล่วงเพลินเลย
แย่หน่อยนะ โอ้ตายตั้งแต่ด่านแรก คือไอ้ที่ผมไปขึ้นเนี่ยไอ้แม่งเห็นแม่งคนน้อยดีก็ไม่น่าหรือกลับ เนี่ยผมก็ขึ้นมาวันนี้ได้นะฮะใครที่ดูก็คงงงครับผมขึ้นมาได้ยังไงฮะบอกครับว่าผมเป็นเจ้าพ่อปากัวนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ พิสเฮียโอเพนแลมนะฮะกิจกรรมยามว่าง ปิดเปิดปิดเปิดปิด ปิด เปิดโอ้โหผู้คุมแสงสว่าง